โอ้
ว้ายต้องได้
เฮ้ยตั้งได้ของแท้อู้
ตกเด็ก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 ตาเหลชึบชึบตาเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม Baby Three v.2 กันนะคะ
ครั้งแรกเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรจะเป็น
ที่ได้เปิดกล่องสุ่ม
secret หรือเปล่านะคะหนูยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆอ่ะ
ใช่ หนูเลือกหมายเลข8มา
หนูเลือกหมายเลข7นะคะนี่
ด้านข้างนะคะก็จะเป็นลายให้เลือกนะคะ มีน้องกระต่ายตากลิ้ง ซึ่งหนูอยากได้ตากลิ้งมากเลย แล้วก็ตาร้องไห้ไดโนเสาร์ตาร้องไห้ น้องหมูตากลิ้ง หมาจิ้งจอกตาร้องไห้ น้องแมวตาโกรธสุนัขตาโกรธ แล้วก็ช้างตาโกรธหมีแพนด้าตากลิ้ง แล้วก็ secret นะคะ
จีโบเอาจริงนะเจ้อยากได้ตัวตากิ้งก็คือเป็นแบบเอาตัวนี้ชอบตัวนี้
หนูอ่ะอยากได้อันไหนก็ได้ที่เป็นตากลิ้ง หรือไม่ก็ secret
secret หนูอยากได้ตัวนี้ไม่ก็ secret นี่แหละสองตัวนี้ได้หมดจีโบแกะก่อนเลยอยากลุ้นของจีโบหมายเลข8นะคะ
แกะเลยนะทุกคน
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะจีโบ
เฮ้ยการ์ดมันอยู่ตรงนี้วะ
เดี๋ยวต้องเปิดก่อนดึงซองออกไปอู้
โอ้หน้าซองเป็นรูปน้องหมาจิ้งจอกนะคะ มาแกะเลยไหม
แกะเลยอันนี้คือการ์ดนะคะจะได้ตัวแบบนี้เลย
3 2 1แกะไม่ออก อย่าบอกนะแมว
โอ้
ว้าย
น้ำตา
น้ำตาก็ได้อยู่ และได้ตัวที่เล็งไว้ด้วย ได้น้องหมาจิ้งจอกนะคะ ตาหยดน้ำขยับตาไม่ได้แต่ว่าตาหยดน้ำก็ดี
แต่ว่าทำไมการ์ดมันเป็นแบบตาจริง
ตาเจ้าหญิง
ถ้าเกิดเป็นของแท้นะคะมันจะตั้งได้
ตั้งได
เฮ้ยตั้งได้ของแท้
้
จริงหนูดูในการ์ตูนเจโบเอาลงไปเก็บตาของเจหนูได้ลุ้นบ้าง
ขอจะถึงแก่ง่ายอ่ะหมายเลข7นะคะระวังการ์ดมันหล่นจากซองนะไม่ดีใจแล้ว
วิ หนูได้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เหมือนหน้าซองคล้ายๆหน้าซองอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ
ซองใหญ่มากใหญ่กว่ามือหนูอีกเนี่ยมือหนู ซองใหญ่มากหนูอยากได้ตัวนี้นะคะแพนด้านี่เลยตัวนี้ตากิ้งขอให้ได้
ให้ป๊าป๊าดูก่อน
จิโบห้ามบอกสิ
ให้ป๊าป๊าดูก่อน
อยากได้แพนด้าอยากได้แพนด้าแพนด้าแพนด้าอมลึกกึกก่อยมันลึกกึกก่อยอมเพียง
ป๊าป๊ามันเป็นสีอะไรที่ป๊าป๊าดู
ไม่ต้องบอก เดี๋ยวก็รู้เอง จากที่จับดูนะ ตาไม่น่าจะกิ้งได้ อู้ ตาเก่ง
ไหนมันกินได้ยังไง
นี่ไงดูนะ จึ๊บจึ๊บ
ตกเด็กตกเ
นี่แหละตัวที่หนูอยากได้อ่ะ นี่แล้วดูนะตั้งได้ไหมขอให้ตั้งได้แล้วจะเป็นของแท้ ตั้งได้
แต่ในนี้มันตาไม่กิ้งอ่ะตากู
ที่บอกเป็นตา
ของหนูเป็นตาร้องไห้
อุ้ยจะชอบมากเลยอ่ะมันน่ารักมากพอใจหนูได้ตัวนี้หนูชอบมากเลยชอบมาก
พอใจเพราะถึงแม้จะไม่ได้ตากิ้งแต่หนูก็ได้ตัวที่หนูเล็งไว้
แต่หนูอยากได้ตัวที่หนูชอบพอดี
อันนี้ไม่ใช่หมีแพนด้านะ
เขาก็เอาไว้เล่นแบบกอดแล้วก็เอาไว้กระดิกตาอย่างเงี้ย
ตาหลีชึบชึบตาเข้าหู
เนี่ยทุกคนดูดิหนูได้หน้ากล่องเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจีโบและอาเจนเจมิงทำคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาอีกนะคะว่าให้จุ่มอีกแล้วก็ให้มามีกับป๊าป๊าเป็นคนจ่ายให้นะคะ
นี่นะคะ น่ารักมากอันนี้มีแบนด้วย
ของหนูเป็นหูเล็กๆแล้วก็มีหางด้วย น่ารักหนูชอบ แล้วก็เอาไว้จิ้มตาตอนเพลินๆได้
อยากแกะหน้า